สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Line คุกกี้รัน นะครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นวันที่ผมรอคอยมานะครับ น่าจะหลายเดือนแล้วก็น่าจะเกือบปีแล้วนะครับ ในที่สุดผมก็เก็บหัวใจเพลิงครบ100ดวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมเพิ่งเก็บสดๆร้อนๆได้เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือผมเก็บครบแล้วนะครับ ก็คือ ผมพยายามแบบ ผมวิ่งจนแบบ ประมาณ 20-30 รอบได้อะเพราะว่าผมขาดหัวใจเพลิงประมาณ 5 ดวง ผมวิ่งประมาณ 30-40 รอบอะครับ วิ่งจนโอ้โหแบบ ผมเริ่มท้อแล้วอะคือสิ่งที่ผมท้อคือกล่องลุงอะออกยากมากนะครับ กล่องลุงเนี่ยออกยากมาก ออกยากยังไม่พอนะครับ พอผมได้กล่องลุงมีอยู่วันหนึ่งอะครับ ผมเก็บกล่องลุงได้ประมาณ3กล่องติดเลย แม่งไม่ได้หัวใจเพลิงสักดวง ผมถึงกับ ถอนหายใจเซ็งนะครับ แล้วผมก็ต้องพยายามเล่นต่อไปอ่ะนะครับ นี่ครับผมได้แล้ว โอ้โห ตั้งแต่นางฟ้าทะเลเข้าลายคุกกี้รันนะครับ ก็คือผมก็เก็บหัวใจเพลิงมาเรื่อยๆ จนเนี่ยผ่านมาน่าจะเกินปีนึงหรือว่าอาจจะเกือบปีนึงแล้วก็ได้นะครับ ที่แบบโอ้โหนะครับ ที่จริงอ่ะนางฟ้าทะเลเนี่ย บางคนตั้งแต่นางฟ้าทะเลเข้าเซิร์ฟไลน์นะครับ หรือเซิร์ฟไทยเนี่ย บางคนเนี่ยเก็บไม่ถึง1อาทิตย์ บางคนก็เก็บครบแล้ว บางคนก็อาจจะใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆก็เก็บครบ อันนั้นน่ะเขาขยันเล่นไงเขาก็เลยเก็บแป๊บเดียวครบ แต่มันก็มีบางคนนะครับที่แบบ ไอ้นางฟ้าทะเลเนี่ย บางคน เหมือนบางคนไปโกง ไปโปไงแบบ ไม่ถึง1วันแม่ง ได้นางฟ้าทะเลมาแล้ว อันนั้นคือโปร 100% แน่นอน แต่ถ้า ผ่านไปสักประมาณอาทิตย์2อาทิตย์หรือ1เดือนขึ้นเนี่ย ถ้าเขาเก็บครบแล้วเนี่ย อันนี้เขาไม่ได้โปรนะ อันนี้คือเขาตั้งใจเล่นของเขาเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมาอัพเลยแล้วกันเนาะ ผมยังไม่ได้อัพเลย ค่าอัพขั้นแรกนะครับ 53,000 นะครับ ขั้น2 64,000ขั้น4 73,000ขั้น5 88,000ขั้น6 93,000ขั้น7 106,600และขั้นสุดท้ายนะครับ 114,000 โหค่าอัพแม่งแพงมากอ่ะ ก็จะได้สมบัตินี้มานะครับ เป็นถาดปะการังของคุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับ ผมอัพตันแล้ว ผมก็กดเลือกเลยแล้วกันเนาะ นี่ครับ ชื่นใจมาก โอ้ยได้สักที คือหลายคนเนี่ยน่าจะเก็บกันครบแล้วแหละนะครับ อาจจะเก็บครบตั้งแต่ประมาณผ่านไปเดือน2เดือนหลังจากที่มันคุกกี้ตัวเนี้ยมันมาในเซิร์ฟไลน์นะครับ บางคนอาจจะได้ตั้งนานกันแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งได้ไงนะครับ รู้สึก combo โบนัสของ ตัว คุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงประจำ Special Episode 2นะครับที่เก็บ ดาวน้ำแข็งให้ได้300ดวงครับจากการทำภารกิจแต่ละ mission นะครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมขอเวลาหานิดนึงนะครับ นี่ครับหยดคลื่นนะครับ combo นะก็คือเพิ่มคะแนนเยลลี่ผลึกน้ำแข็งนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีเซตทำคะแนนหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองไปศึกษาหาก่อนแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออัพ ไอสมบัตินั้นก่อน สมบัติที่ได้จากการอัพคุกกี้นางฟ้าทะเลเต็มนะครับ เดี๋ยวขอเวลาหานิดนึงนะครับ นี่ครับเจอแล้วครับ อ่ะเรามาเริ่มอัพเลยอัพจนบวก9ครับไม่ต้องห่วงครับถึงจะอัพล้มเหลวก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตังค์ผมมีตั้ง7ล้านกว่านะครับ ผมวิ่งแบบวิ่งเก็บตังค์เกือบทั้งวันอะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็มีเวลาว่างไงผมก็เลยมาวิ่งเก็บตังค์เล่นๆอะไรสักหน่อยนะครับ บวก3ล้มเหลว1ครั้งแล้วนะครับ2เดี๋ยวผมจะนับแล้วกันเนาะว่าตั้งแต่บวก0จนถึงบวก9เนี่ยล้มเหลวกี่ครั้งอันนี้ผมล้มเหลวไป2ครั้งแล้ว ล้มเหลว3บวก6แล้วครับ ล้มเหลวครั้งที่4ล้มเหลวครั้งที่5ล้มเหลวครั้งที่6ตอนนี้ล้มเหลว6ครั้งนะครับ ครั้งที่7 8 9 10 11ล้มเหลวไป11ครั้งนะครับก็ถือว่าน้อยนะผมเคยอัพสมบัติขอบลุงอ่ะล้มเหลวมากสุดนะ 20-30 ครั้งอ่ะกว่าจะบวก9โดยเฉพาะบวก8ถึงบวก9เนี่ยมันจะอัพติดยากหน่อยนะครับ อ่ะผมก็ได้มาแล้วสมบัติชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่เลยแล้วกัน ใส่เลย มัน EVO ไม่ได้เนาะEVO ไม่ได้นะครับความสามารถคือถ้าอัพเต็มนะครับ เพิ่มคะแนนเยลลี่ผลึกทะเล 3,000 คะแนนและฟื้นคืนชีพด้วยพลัง 80 หน่วยคือฟื้นคืนชีพ1รอบนะครับ เอาลืมใส่ขออภัย ใส่ไปเลยครับขอเปลี่ยนสมบัติสักเล็กน้อยเนาะ ขอเป็นกระป๋องขาวแล้วกันกระป๋องฟ้านะครับ อ่ะผมขอเล่นแค่ ผัด ผมขอเล่นแค่ ผัดแรกผัดเดียวพอนะครับเพราะว่าผมจะมาเล่นนางฟ้าทะเลไงนะครับที่จริงเนี่ยผมเคยทำคลิปรีวิวคุกกี้นางฟ้าทะเลไปแล้วก็คือวันนั้นที่มีน้องใจดีคนหนึ่งอ่ะเอา ID มาให้ผมยืมก็คือเอามาให้แคสนะครับก็วันนั้นถ้าน้องคนนั้นอ่ะยังดูคลิปพี่อยู่นะขนาดเนี้ยก็ต้องขอขอบคุณน้องมากนะครับที่ช่วงนั้นเอา ID มาให้พี่ยืมเอามาให้แคสนะครับแต่ในวันนี้พี่ได้นางฟ้าทะเลแล้วโหแบบพี่ดีใจมากอ่ะนะครับ ผมขอเล่นใน episode 3แล้วกัน เพราะว่าผมจะได้เก็บชิ้นส่วนกล่องของขวัญประจำ episode 3ไปในตัวด้วยไงนะครับ พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วเราไป วิ่งกันเลย ขอสุ่มพลังงานช้าลงแล้วกัน ที่จริงไม่ต้องสุ่มก็ได้นะ แต่ผมอยากวิ่งยาวๆไงนะครับ ได้แล้ว วิ่งผลัดไม่ต้องเอาไปนะครับ ไปลุยกันเลยครับ อยากเล่นนางฟ้าทะเลนี่ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมเล่นครั้งล่าสุดนี่ตอนที่ผมยืม ID น้องเขาเอามา cast อะที่รีวิวคุกกี้นางฟ้าทะเลอะนะครับ ไปลุยกันครับ ไม่ได้เล่นนานแล้ว พอผมได้ปุ๊บผมเอามา cast เล่นเลย นี่ไปเลยครับ โหนี่กด fast start นี่คะแนนปาไปตั้งเกือบ5ล้านนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอลองไปศึกษาดูก่อนแล้วกันเนาะว่า มันมีเซตทำคะแนนหรือเปล่าสำหรับคุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับ มาแล้วชิ้นส่วนของขวัญ ตอนนี้ผมเก็บได้3ชิ้นละ bonus time นะครับ คะแนน12ล้านแล้วครับผมว่าคะแนนก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ผมว่าโอกาสที่จะมีเซตทำคะแนนผมว่าน่าจะมีสูงอยู่นะ แต่ประเด็นคือเราจะใช้วิ่งผลัดเซตไหนดีถ้าจะใช้นางฟ้าทะเลทำคะแนนอะนะครับ 18 ล้านแล้วครับ แต่เสียดายคือผมไม่ได้ทำคะแนนไงผมแค่มาวิ่งเล่นเฉยๆนะครับสำหรับนางฟ้าทะเล ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาวิ่งเล่นเลยแล้วกัน สำหรับเซตทำคะแนนนี่เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันเนาะผมขอไปศึกษาหาก่อนนะครับ น่าจะมีอยู่นะน่าจะมีอยู่เซตทำคะแนนอะ แต่อาจจะสู้ตัวคุกกี้หัวหอมไม่ได้อะผมว่า หัวหอมเนี่ยยังทำคะแนนดีอยู่นะตอนนี้นะครับ สมบัติที่แนะนำนะครับสำหรับในการใช้หัวหอมทำคะแนนเนี่ยก็จะเป็น อะไรนะน้ำผักที่ อีโวแล้ว3ชิ้นนะครับ ถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยจะต้องติดวิ้งทั้ง3ชิ้นนะครับ หรือไม่ก็ขั้นต่ำก็คือ อย่างน้อยต้องติดวิ้งอย่างน้อย2ชิ้นนะครับ ในการใช้ หัวหอมในการทำคะแนนนะครับ ส่วนวิ่งผลัดนะครับก็คือต้องใช้ตัว กีวีนะครับคุกกี้กีวีนะครับตัวที่มันขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะนั่นแหละตัวนั้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ฟื้นคืนชีพเลยนะ แล้วก็มีเชียร์ลีดเดอร์มานะครับ30 ล้านแล้วคะแนน เดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับว่าผลัดแรกจะสกอร์จบอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ได้ขึ้นโบนัสหมีนะครับ ด่าน7แล้วครับ เอา ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าความสามารถของคุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับพอเราชนกับสิ่งกีดขวางเนี่ยมันจะคืนพลังชีวิตให้นะครับ เมื่อกี้เป็นถ้าเกิดมีนางฟ้าทะเลครอบครองนะ ถ้าใช้คุกกี้ตัวอื่นถามว่าบัฟตัวนี้จะมีผลไหมผมว่าน่าจะมีนะ น่าจะมีอยู่ เมื่อกี้กระตุกด้วยอ่ะ โหนี่ผัดแรกนี่วิ่งจนถึงด่านสุดท้ายเลยเนี่ยถึงด่านสุดท้ายละ โอ้ยกระตุกครับกระตุก มาด่านหลังๆนี่ไม่ได้เชิงเรียกกระตุกนี่ เกมมันหน่วงเกมมันหน่วง เนี่ยครับ แค่ผัดแรกนี่ปาไป50กว่าล้านแล้วครับไวมาก ผมว่าโอกาสที่จะมีเซตทำคะแนนนี่น่าจะมีอยู่นะครับ ผมก็ต้องไปศึกษาเหมือนเดิมอะนะครับ จบแล้ว อยู่ที่53ล้านนะครับสำหรับผัดแรกถ้าผัด2นี่ผมก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่าจะต้องใช้ตัวไหนอะนะครับ ก็มาวิ่งเล่นนะครับสำหรับนางฟ้าทะเลก็โหผมนี่ดีใจมากอะคือแบบ โหเป็นวันที่แบบที่ผมรอคอยมานานว่า ผมจะได้นางฟ้าทะเลกับคนอื่นเขาสักทีอ่ะ นะครับ ประมาณนี้ อ่ะวันนี้ผมคงจบคลิปไว้เท่านี้กันเนาะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปทำคะแนนของคุกกี้ นางฟ้าทะเลเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองไปดูก่อนว่ามันต้องใช้เซตไหนนะครับก็ประมาณนี้นะครับอ่ะวันนี้ผมไปแล้วเอาไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้นางฟ้าทะเลเนี่ยผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับให้เพื่อนๆเก็บครบหัวใจเพลิง100ดวงครบเร็วๆแล้วกันเนาะผมเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ยังเก็บไม่ครบแต่ถ้าคนที่เก็บครบแล้วก็แล้วไปนะครับก็ ดีแล้วนะครับอ่ะผมไปแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ